สวัสดีค่ะ อารามแดนฝึกฝนศึกไร้ขีดจำกัด part ที่สองนะคะ <laughs> มาเลยคุณ เรายังเหลือพลังแรงเต็มเปี่ยมกับกลยุทธ์เด้งดึ๋งเนาะคุณ อ่า มีค่าเอาห้องแรกก่อน จะไปห้องที่สองแล้ว พลังแรงเต็มเปี่ยมทุกอันเนี่ย ในในการท้าทายอารามแดนฝึกฝนคือภายในสี่ turn เนาะ ทีนี้เราแค่ต้องใช้ตรงกฎพิเศษให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายเรามากที่สุด อันนี้กฎพิเศษสำหรับห้องนี้ก็คือฝ่ายเราใช้การ์ดอุปกรณ์อาวุธจะทำให้เกิดธาตุสารพัดประโยชน์สองลูก แล้วมันเกิดได้มากสุดสองครั้งต่อ turn ใช้การ์ดอุปกรณ์อาวุธคือยังไงอย่างเช่นที่ที่ได้ใช้ก็คือเอ่อไม่รู้ว่ามันคือการเอาการ์ดอุปกรณ์อาวุธใส่ไปในตัวละครหรือว่ามันคือการใช้ประสิทธิภาพเนาะเดี๋ยวตรงนี้ต้องไปดูกัน แล้วเมื่อการ การการแข่งขันเริ่มขึ้นเนาะจะสุ่มการ์ดอาวุธหนึ่งใบจากใน deck นะคะ เมื่อเราใช้การ์ด action การ์ด action คือการ์ดพวกแบบอ่าการ์ด ไม่ใช่การ ไม่ใช่พรสวรรค์ไม่ได้อะไรพวกนี้คือการ์ดที่อย่างเปลี่ยนลูกเต๋าหรือว่าการ์ดกินเนาะจะใช้ลูกเต๋าน้อยลงหนึ่งลูกแล้วทำให้เกิดธาตุสารพัดประโยชน์หนึ่งลูกเนาะคุณแล้วก็ศัตรูเป็นเป็น type พวกนี้มันจะมีความเสียหายไฟความเสียหายไม้แล้วก็มันคือไฟฟ้าแล้วก็ทำจะทำปฏิกิริยากันมันเลยอะดิพวกนาย <laughs> อันนี้นะคะขั้นต่ำรางวัลก็คะแนนอยู่ที่ สามพัน คะแนนเนาะคุณใครจะ หกพัน คะแนนก็ก็ได้ตามตามที่สะดวกเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน deck แรกก่อนนะคะ deck แรกงั้นมันต้องอ่าเดี๋ยวเอากดผิดอีกแล้ว deck แรกคือเราต้องเลือกการ์ดที่มีอาวุธเนาะคุณดาบอันนี้ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นสมุดให้ให้น้องคลีได้ใช้ก็จะโอเคแล้วฟิเชลก็จะเป็นธนูนะคะทีนี้เราอย่างมากคือเราก็คงไม่ได้ใส่ใส่ถอดถอดหรอกไหมเพราะว่ามันมีแค่สี่ turn เองคุณแล้วลูกเต๋ามันก็คงไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นการ์ดอื่นคือเอามาอย่างอ่าทีมนี้มันไม่มี heal แล้วก็ต้องเปลี่ยนลูกเต๋าด้วยนะคะถ้าเกิดพรสวรรค์เนี่ย มันเป็นการ์ด artifact เป็นการ์ดอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เป็นการ์ดการ์ดอาวุธเท่านั้นที่เขา recommend แล้วก็การ์ด action ทั่วไปก็จะเป็นอย่างพวก พวกอ่าการ์ดอาหารก็เป็นมันก็คือ action อันเนี้ยพวก action ทั้งหลายใช้ได้นะคุณก็ใส่ใส่ไปได้เลยแนะนำเอาการ์ดเป็นลูกเต๋าเปลี่ยนเปลี่ยนลูกเต๋ามาด้วยไปมอนเนี่ยแล้วก็แล้วก็อ่า Jade Chamber นะคะถ้ามีก็คือใช้เนาะแต่ว่าพื้นที่ในการลงการ์ดพวกนี้มันมันไม่เพียงพอหรอกคุณเพราะฉะนั้นเอ่ออันไหนขึ้นมาก่อนคุณลงมันไปก่อนแค่นั้นแหละแล้วที่เหลือก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เข้าเข้ากับสิ่งที่มีอยู่ เท่านั้นค่ะ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรมากอันนี้ฝ่ายเราเปลี่ยนตัวละครลูกเต๋าลดลงเอออันนี้ดีกว่าใช้ skill แล้วก็เปลี่ยนตัวถ้าเกิดว่าจำเป็นฉุกเฉินอันเนี้ย เราค่อนข้างชอบนะคะอันนี้ดำเนินการด่วนแทนต่อสู้ต้อง ต้องเรียกว่ายังไงอะคือเค คือมันค่อนข้างแต่มันต้องใช้เลยอ่ะค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> เอาบัตรไปเนี่ยบันทึกไปครับ ทีนี้เลือกเด็กแล้วก็เข้าต่อสู้เลยนะคะประเด็นคือต้องใช้การ์ดอาวุธเดี๋ยวเขาจะสุ่มอาวุธมาให้เราเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นแล้วไหนอะรอบแรกไม่มีอาวุธเลยเหรอพี่เชลเอาอันนี้ออกไปสิ <laughs> อันนี้พลังงานอาจจะเอออาจจะไม่ต้องใช้นะคุณโอเคเปลี่ยนไปแต่อาหารเนี้ยยังไงต้องยืนไหนอาวุธน่ะ <laughs> ไหนอาวุธ <laughs> แล้วคือเมื่อเริ่มจุ่มจั่วอาวุธหนึ่งใบจากในเด็กอ๋อ <laughs> มันต้องเริ่มก่อนอันนี้คือยังไม่เริ่มเนาะอันนี้เดี๋ยวเราเอาเป็นอ่าเป็นฟิเชลมาก่อนนะคะ
あなたの運命は
แต่คืออาวุธน่ะไม่น่าได้ธนูหรอกไหม
すでに我が手中の糸が絡め取った。
ฟิเชลมาแล้วก็อ่าถ้าเป็นน้องคลีได้ได้ต่อบอมบอมบักคุดันจะดีมากโอ้โหให้กระจายมาเชียวนะเฮ้ยได้สมุดมาโอเคฮะทีนี้ได้สมุดมาพวกเนี้ยใช้เนี่ยมันได้ได้หมดเลยใช้การ์ด action ใช้ลูกเต๋าน้อยลงพวกเนี้ยลูกเต๋าแต่มันเกิดได้มากสุดสามครั้งต่อต่อ turn อันนี้ ใส่ ใส่อันนี้ไปก่อนใส่ให้น้องคลีไม่ใช่ใส่ให้คนนั้น <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มอ่า อันนี้เกิดอะไรนะ ใช้การ์ดแล้วเกิดธาตุสารพัดประโยชน์อีกหนึ่งลูก โอ้ เราลงการ์ดอาหารยังไม่ลงละกันคุณเราเราโจมตีเรียกว่าโจมตีปกติไปก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเป็นน้องคลีนะ คืออันนี้ใช้อาวุธแล้ว แต่แบบ ต้องเปลี่ยนตัวก่อน <laughs> เปลี่ยนตัวก่อนไหมอ่ะเอ่อมีอือหือ เดี๋ยวค่อยค่อยตัดสินใจว่าจะใช้อาหารหรือว่าอะไรยังไงนะ เปลี่ยนมาก่อนฮะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวแน่นอน เราก็เราเราก็แปะธาตุใส่เขาไปเลยคุณเพราะเดี๋ยวออสช่วยเรานะคะ และนี้คือธาตุคุณสมบัติอาวุธใช้เนี่ยได้ได้ไหม <laughs> อันนี้คือได้ไหม ไม่น่าได้คุณอ่าเอ๊น้องคลีต้องการ ต้องการ เราลงอันนี้มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราเราจั่วมาเพราะว่าเราจักได้หุยใบนี้ก็ใช้ได้เหรอเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็ได้ลูกเต๋าเหรอเนี่ย อืมงั้นเราขอเปลี่ยนอาหารอ๋อไม่ต้องเปลี่ยนนี่น้องที น้องทีคือใส่ได้เลยและนี่คืออะไรอ่ะ ติดตั้งการ์ดใบนี้จะใช้ออสในทันที เดี๋ยวค่อยละกันนะน้องทีไป มันลดลูกเต๋าลง เดี๋ยวเราจะใส่อาหารเอาอันนี้คืออะไรอ่ะ อืมใส่อาหารให้ให้น้องคลีไปก่อนนะคุณ มันใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn นะคะก็เลย ก็เลยโหแต่ลูกเต๋ามันเพิ่มอ่ะเราบ่อมบอมไปอีกได้ไหมอ่ะ <laughs> เราบ่อมบอมก็ได้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ได้คุณเอ๊แต่พี่เชลอือหือเพราะว่าอันเนี้ยคือชาร์จโจมตี ไปเรากำจัดไปก่อนละกันคุณเดี๋ยวตัวใหม่มาเขาน่าจะ น่าจะโอเคกว่า ไม่รู้โอเคกว่าไหมอะไรยังไงแต่ว่า พอใจแล้วตอนนี้ เออน้องคีได้รับฮิวนะคะ คนอื่นยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่โดนพวกปฏิกิริยาอะไรมากมาย แล้วเดี๋ยวน้องคลีจะโดนเผาไหม้มาเนาะ เพราะฉะนั้นที่เหลือคือ ให้เขายืนให้น้องคลียืนไปนั่นแหละน้องคลีดูสบายใจ แต่ว่าเมื่อไหร่การ์ดอาวุธจะมา เดี๋ยวการ์ดอาวุธมาอีกอันนึงก็ก็ใส่แค่นั้นแหละคุณ ติดไฟกันมาอ๋อเอ อันนี้ตัวละครนอกสนามที่ได้รับความเสียหายมากสุดจะได้รับฮิว เราลงอันนี้ไปอันนึงนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวน้องคลีน้องคลีระเบิดมา นี่แน่ อันเนี้ยได้เลยคุณ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะว่าเราจะเอาเอาอ่าเลือกอะไรยังไงเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวให้น้องคลีเขาโจมตี อ่า โอ้โห มันระเบิดมาอีกแล้ว น้องคลีโจมตีมา เอ๊ะ เราจะเปลี่ยนตัว เพราะฉะนั้นเราจะใช้การ์ดนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะได้ลูกเต๋าเพิ่มเนาะ เปลี่ยนเป็นฟิเชลมา แล้วเราจะเปลี่ยนของไปเนาะคุณ เพื่อที่จะให้ฟิเชลเขาเรียกเรียกออสมาอีกรอบนึง <laughs> คืออันเนี้ยเนี่ยแหละ แล้วโจมตีไฟฟ้าเนาะคุณ อ่า กระเป๋าอาหารคงไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะฟิเชล เราเราจะใช้อีกอีกอันนึงอ่าโอ้โห เอาอันที่มันได้น้อยที่สุดไปก่อนละกันเนาะ อันนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยเพิ่มมา
断罪の名において。
นี่แน่ เสร็จแล้วเดี๋ยวออสจะโจมตีเพิ่มใช่ไหมอ้าว อ๋อ มันเรียกใหม่ <laughs> เราได้ลูกเต๋ามาเพิ่มอีกเหรอ งั้นโจมตีปกติไปอีกไป โอ้โห อันนี้มันเกิดขึ้นกี่ครั้งต่อ turn เนี่ย <laughs> เราเกิดยับเลยนะ สามพันคะแนนแล้ว โอ้โห ห้องนี้มันมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้ เพราะว่าแค่จ่ายการ์ดใช้ใช้ไปก็ได้ลูกเต๋าเพิ่มไงล่ะคุณ <laughs> น้องคีฮิวยับเลยจ้า เดี๋ยวอันนี้ก็ฮิวน้องคีขึ้นมาอีกอะดิ เดี๋ยวให้น้องคีกลับมายืนได้แล้วนะคะ น้องตั้งตัวได้แล้วคุณ <laughs> อะไรของฉันเนี่ย โอเคแล้วเดี๋ยวอ่า เก็บไว้ตูโค้ดนี่น้องนั่งอยู่เหงาๆตรงนั้นเลยเนาะ <laughs> น้องแบบน้องอยากเล่นบ้างอะไรบ้างแล้วไหนสุ่มอาวุธอ่ะ ได้แค่อันเดียวเองเหรอ เราเราได้ใช้เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้มาก่อนละกันมา
夜の権限。
เดี๋ยวดูหนกเก่งเค้งมาคุณ เดี๋ยวใช้การ์ดไป่มอนเนี่ยแหละ มันจะได้สุ่มๆมา อาหารเนี่ยเดี๋ยวก็ฮิวฮิวไปคุณ อ่ะ สุ่มมานะ จะได้ได้ลูกเต๋าเพิ่มไม่ใช่อะไรค่ะ แล้วอันนี้ได้ได้แค่หนึ่งเหรอ อันนี้โจมตีเป็นสอง เราเรียกออสมาดีกว่าคุณ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว
姿を見せよ、オズ。
นะคะ เปลี่ยนตัวเพื่อที่จะอะไรเพื่อฟิเชลจะได้รับฮิวสักทีฟิเชลบอก เราเราอยากได้ฮิวบ้างอ่ะ อันนี้อ่าอืมฟิเชลน่าจะได้รับฮิวมาสอง แล้วก็เพราะฉะนั้น อ่าน้องซู ใส่ให้น้องซูแทนละกันไม่เป็นไรอันนั้นน่ะ นี่ใช้ได้สองเหรอ อ๋ออ๋อเราได้ได้ลูกเต๋าเพิ่มเฉยโอเคกำจัดไปหนึ่งนะคะ แล้วแล้วเดี๋ยวถ้าเราใช้ใช้อีกอ่ะ <laughs> ถ้าเราใช้อีกก็ก็ได้ลูกเต๋าเพิ่มใช่ปะ อือหือฟิเชลใช้กินไปเลยยังไงก็ได้ได้อยู่แล้วน้องมีแต่ได้กับได้ ไงล่ะลูกเต๋ามาอีกแล้วเอาไปโอ้โห เลยอยากเหลือให้ออสเขาทำงานบ้างนะคุณ <laughs> ออสบอกเราไม่ได้ทำงานอะไรเลย ไม่เป็นไรจบ turn แล้วนะพินเราขอโทษ <laughs> กินไปเยอะเลยอากาศนาย <laughs> นายจั่วมาหมดกองหรือยังหือ ฮิวมาเพิ่มฮิวยับยับเลยคุณ โอ้โหได้การ์ดมาผ่านอีกแล้ว <laughs> ฉันไม่ได้ใช้อะไรแล้วเนี่ยมา เอ่อเดี๋ยวตูโค้ดน่าจะได้เล่นบ้างแล้วนะคะ ไปไปซูโค้ดเดี๋ยวให้เล่นนะแป๊บนึง ใจเย็นๆใช้เป็นอ่าพลังงานที่ไม่เต็มหนึ่งอันนี้ละกันลงแคทเธอรีนไปเนาะ เสร็จแล้วก็ได้แต่ท่าสารพัดประโยชน์มาหนึ่งอันเปลี่ยนอันนี้ไปเนาะคุณอันนึงจะให้น้องคลีเขาบ่อมบอมบัคคือดันมานะคะมันจะเปลี่ยนตัวแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเรายังไงเราก็จะเปลี่ยนเป็นแคทเธอรีนเอ้ยแคทเธอรีนอะไรเราจะเปลี่ยนเป็นซูโคสมานะคุณ แล้วเดี๋ยวอ่าอันเนี้ยมันจะระเบิดบอมแบบเนี้ย พอเราเปลี่ยนเป็นซูโคสใช่ปะ มันก็จะกระจายธาตุกันพรึมพรำพรึมพรำอ่ะใช้ใช้อันนี้หน่อย น้องจะได้มีอะไรให้เล่นบ้างมีลูกเต๋าให้เล่นนะคะ เอ๊โหลูกเต๋ามันจะหมดดีน้อง นี่แน่ ได้ไหม ขอขอแบบเหลือสองลูกไม่ได้หรอ <laughs> หมดแล้วคุณอดเล่น <laughs> เดี๋ยวออสทำงานให้นะขอบคุณนะออสที่เหน็ดเหนื่อยมาก <laughs> ทุกคนแบบเราเราเล่นแค่นี้หรอ <laughs> หมดคิวแล้วหรอเนี่ยคิวกันมานะคุณ เรียบร้อยถึงเท่าไหร่อ่ะ overload กันมาแต่แต่อันนี้โจมตีไหม ไม่โจมตีเนาะ ไม่ระเบิดแต่คุณเสียใจจังหุยได้ได้การ์ดอาวุธมาแล้วอดเล่นเลยซูโคส หกพันอีกแล้ว <laughs> ไม่ค่อยเลยนะเก็บรางวัลสิคุณเราจะรออะไรกันล่ะคะเก็บค่ะเก็บให้หมดเลยค่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราห้องสุดท้ายกลยุทธ์เด้งดึ๋งเนาะแค่ฟังก็น่ารักแล้วจ้ามาเลยอือหือพินบอกไม่น่ารักหรอก เธอน่ะ <laughs> ไม่น่ารัก <laughs> กลยุทธ์เด้งดึงนะคะภายเราที่มีค่าพลังชีวิตไม่เกินเจ็ดจะสร้างความเสียหายบวกสองเพิ่มแล้วถ้าไม่เกินสี่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกหนึ่งแต่ถ้าถ้าเราได้รับการรักษาครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหายบวกสองเนาะทีนี้อันนี้เอ่ออาจจะต้องต้องเป็นพวก artifact ที่ใช้ heal หรืออะไรที่ตัวที่มีครั้งถัดไปคือมันต้อง heal heal ภายในภายใน turn นั้นนะคุณเพราะฉะนั้นอ่าต้องเป็นตัวละครที่ heal ได้ จากการทำอะไร something โจมตีหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปเนาะหรือนึกออกอย่างหนึ่งก็คือคุณลินนี่นะคะแล้วก็อ่าอีกอันนึงคือใช้ artifact ในการ heal แต่คือเขาบอกว่าอันนี้มันไม่จำกัดจำนวนครั้งแสดงว่ามันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเขาจะไม่ไม่เพิ่มลูกเต๋าให้เราเนาะเพราะจากนั้นมันก็เลยจะจำกัดอยู่ว่า อ่าคือมันถูกจำกัดด้วยลูกเต๋าเองนะคะทีนี้ deck ที่ใช้คุณเราลืมดู deck ที่ใช้จะเป็นอ่าน้องซูก็ได้นะคุณแต่ค่าพลังชีวิตไม่เกินเจ็ดหรือไม่เกินสี่อันนี้ก็เรื่อยๆนะ <laughs> คือแบบว่าเอาโทษเรากดผิดจะเลือก deck คืออันแรกคือเอาน้องซูมาคนหนึ่งเป็นโจมตีที่อ่าธาตุลมแล้วให้ยืนโจมตีไปยาวๆเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าน้องซูกระจายธาตุได้เรื่อยๆแล้วที่สำคัญคือเรื่องค่าพลังชีวิตอะไรแบบเนี้ยก็ก็ใช้พอใช้ได้อยู่อีกคนหนึ่งที่แนะนำก็คือเบงนี่นะคะเบงนี่จะ ulti แล้ว heal แล้วเขาก็วนวนเวียนอยู่แบบนั้นนั่นแหละคุณ <laughs> เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ heal อีกแล้ว heal อีก heal แล้ว heal อีกส่วนลินนี่ก็อ่า เออก็จะได้รับความเสียหายทะลวงลินนี่เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ที่ สามารถคุณคุณเอาไปใช้ได้นะคือคือมันสามารถฮิวได้ถ้าจากโจมตีปกติหรือว่าอะไรแต่ว่าทีนี้อันนี้น่าจะไม่ไม่ได้ใช้ เนาะคิดว่านะคะ โนเอลนี่นี่ฮิวไหม รู้สึกว่าจะไม่ได้ไม่ได้รับฮิวนะคะโนเอลไม่ฮิวนี่ น้องน้องปกติคือจริงๆน้องต้องต้องต้องฮิวนะถ้าฟันอะ <laughs> แต่น้องไม่ฮิว แต่ว่าการโจมตีปกติจะบวกสองก็ก็ถือว่าค่อนข้างดีก็อีกอันหนึ่งก็คือบาบาร่าใช่ไหมคุณแต่บาบาร่าไม่ฮิวไง <laughs> บาบาร่าฮิวเมื่อหมดหมด skill หมดอะไรอ่าหมดนี่หมด turn จบ turn นะคุณ melody loop จบ phase อ่ะซึ่งแต่แต่น้องจะฮิวเมื่อเมื่อใช้ท่าไม้ตายนะคะ ก็ก็ได้อยู่นะจีนดันโจก็ได้ อีกคนนึงก็คือคุณเคยะเนี่ยแหละคุณ <laughs> แต่ต้องเอาเป็นการ์ดเฉพาะตัวเขาไปนะไม่งั้นคือมันมันไม่ไม่ทำปฏิกิริยาคืออันนี้คุณเคยะคือจะรักษาตัวเอง แล้วจะใช้ใช้ skill ธาตุ แล้วจะรักษาตัวเอง turn ละหนึ่งครั้ง อันนี้จะช่วยได้ เอาเป็นอ่าเราเอาสมุดออกเนาะเอาอันนี้ออกนะคะไปนี่พูดถึงการจัด deck กันแล้วเหรอเอาวงเนี้ยเข้าไปแต่ว่ามันใช้ใช้ลูกเต๋าค่อนข้างเยอะเราก็ไม่แน่ใจว่าจะโอเคไหมนะคุณในการที่จะฮิวอีกอันนึงอีกวิธีหนึ่งคือคุณเอาอาหารใส่เข้าไปนั่นแหละ <laughs> พอได้รับฮิวก็โจทย์มันแค่ฮิวเฉยๆไม่ใช่หรอคุณอาหารที่สวีทมาดามก็ได้ค่ะคุณแบบยัดยัดเข้าไปนั่นแหละอย่าลืมเอากระเป๋าอาหารไปด้วยคุณไม่งั้นมันไม่ขึ้นเนาะนี่เราก็ยัดยัดไปนั่นแหละอันนี้ไม่ต้องเอาออกมาแล้วก็อะไรนะเออโจมตีปกติอาหารที่ฮิวนะคุณไม่ใช่อาหารเพิ่มเพิ่มการโจมตีอะไรประมาณเนี้ยแต่ธาตุไร้สีน้อยลงก็ก็ได้นะคะแต่แต่มันไม่ตรงไม่ตรงที่อยากได้ไงทีนี้เหลืออีกอีกอันนึงเป็น artifact ที่ skill ธาตุแล้ว heal หรือว่าอ่าโจมตีปกติแล้ว heal ก็ได้นะคุณคุณเลือกมาสักอันหนึ่งเราเอา skill ธาตุละกันเพราะว่าเป็นตัวที่อ่าอยากได้โจมตีติดธาตุด้วยนะคะประมาณนี้ค่ะกลยุทธ์เด้งดึงเริ่มขึ้นได้เลยนะคะมาโอ้โหเบนนี่หนูมาเลยเหรอเนี่ยอันนี้ก็ได้รับ heal ตอนท้ายเอาเราไม่ได้เอาออกเหรอแคทเธอรีนเออใส่ไปก่อนละกันกระเป๋าอาหารก็มีก็ค่อนข้างโอเคนะเบนนี่เอาเนี่ยออกไปได้ไหมอะขอขออย่างอื่นได้ไหมอ๋อเออได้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 เป็นนี่เป็นนี่เหรอลูก เออโอเคเราจะเริ่มกันที่ซูโครสนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มโจมตีก่อนนะคุณเอาเป็นอ่าค่อนข้างโอเคอันนี้อืมเก็บไว้ก่อนละกันนะคะไม่รู้คุณเคยะจะได้ได้เล่นไหม อาจจะได้เล่นแล้วแหละ อันนี้ค่าพลังชีวิตไม่เกินเจ็ดหน่วยแนะนำว่ายืนยืนไปก่อนนะคุณยืนยืนแบบ ยืนรับ damage ไปก่อนอะไรประมาณเนี้ย เอแคทเธอรีนยังไม่ลงละกันคุณถ้าจะลงโอ้โหน้องกระจายไปก่อนละกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมีมีชาร์จไฟฟ้ากันมาเกิดขึ้น <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตัวชาร์จไฟฟ้านี่โดนก่อนเพื่อนนะโอ้โห อยากเปลี่ยนเปลี่ยนของเลยอะ <laughs> เราเราเปลี่ยนเปลี่ยนนี้ก่อนละกันมาแล้วเปลี่ยนแคทเธอรีนมาให้หน่อยละกันนะไม่ใช่แคทเธอรีนเปลี่ยนคุณเคยะมามันเป็นดำเนินการด่วนคุณเพราะฉะนั้นอันนี้มาอันนึงนะคะแล้วลูกเต๋ามันหมดแล้วคุณเพราะฉะนั้นเราเขาเขาก็หมดเราก็หมดมันได้ได้
面白いものを探しに行こう。これ。
freeze มาซึ่งก็ค่อนข้างโอเคอุ้ยเจแชมเบอร์มาเดี๋ยวเราลงไปเลยนะคะฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาเอ่อ หาธาตุลมให้น้องซูอันหนึ่ง สงสัยจะไม่ได้ใช้พวกพวกอะไรนะ เอ่อโจมตีที่มัน ที่มันเอาไปเลยอ่ะไป
おとなしくしやがれ。
<laughs> ยังไม่ได้ลงอันนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแคทเธอรีน แคทเธอรีน เดี๋ยวเธอช่วยช่วยเราอีกทีนะ เดี๋ยวอย่าพึ่งดิ โอ้โห วิมัน overload มันเปลี่ยนให้เราไม่ต้องทำอะไรเลยคุณ เราเราฮิวคือฮิวเคยะแล้วมันได้ <laughs> ได้ อืม <laughs> มันไม่ได้ดิคุณ มันต้องฮิวคนนี้ คนที่เราจะโจมตี อันนี้งั้นโจมตีนี้ไปนะคะ ยังไงมีสลามอยู่คือแบบว่าน้องซูแบบรื่นเริงมากนะ บอกเลย <laughs> เดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวกลับมา อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้แล้วดิ เบล <laughs> ส่วนเราก็เปลี่ยนไม่ได้เช่นกันคุณ เพราะว่า ลูกเต๋าหมด <laughs> บ้าจริง <laughs> เราอะไรปะเนี่ย เจดแชมเบอร์มาอีกไปแล้ว โอ้โห ขอ ขอให้น้องซูได้โจมตีกันก่อนได้ไหมอ่ะ อืม ธาตุไฟ ได้ ได้อันนี้มาซะด้วย อ่าอ่าเปลี่ยนไปก่อน น้ำแข็งไม่ได้ ไม่ได้เล่นมั้งคุณ ไปไป คุณเคยะ skill ธาตุเขาไม่ใช่ skill ธาตุ ulti เขาต้อง ต้องเปลี่ยนตัวไงคุณ อุ้ยเขาใช้สลามโจมตีมาก่อน อ๋อ เขาจะแปะธาตุก่อนใช่ไหม อันนี้มันไม่ ไม่เปลี่ยนตัวไง เพราะฉะนั้นเรา เรากระจายนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารแง้มให้น้องซูแง้มไปนะคุณ อันนี้คือมีสลามมาอีกไหมอ่ะ โอ้มีสลามมาขอบคุณฮะ ติดมาเลยเราชอบ ชอบมาก บอกเลยนะ อ่า น้องซูกินเลยไหม <laughs> น้องซูยังไม่ได้กินแน่เลย เจดแชมเบอร์ทำหน้าที่ของเธอหน่อยนะ <laughs> เจดแชมเบอร์บอกไม่ไม่ใช่แบบที่เราคิดไว้ปะอันเนี้ย <laughs> มาคุณ สองพัน คะแนนได้เป็น สองพันแปดร้อย แล้วนะคะ ตัวที่ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันต้องกำจัดเยอะมากนะคุณ ไม่งั้นเราเราก็เมื่อไหร่น้องซู ไม่ได้ฮิวสักที อ่ะจบ turn ไปก่อน <laughs> น้องซูแบบเมื่อไหร่อ่ะก็เบนนี่แบบเราได้เมื่อไหร่เราจะได้เล่น <laughs> เดี๋ยวโหคุณเบนนี่ก็เบนนี่ไม่ได้เล่นแล้ว คุณเคยะยังไม่ได้เล่นหรอก <laughs> อ๋อมัน turn สุดท้าย turn สุดท้ายเราชอบปล่อยของเยอะเหลือเกินนะ อันนี้คือใช้หรือยังอ่ะ ค่าพลังชีวิตไม่เกินเจ็ดหน่วย จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น เราไม่อยากเสี่ยงเลย แต่ว่าถ้าพลังชีวิตไม่ไม่เกินสองหน่วย อือหือ ไม่อยากเสี่ยงเลยจริงๆคุณ ให้น้องซูได้รับการรักษาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเราจะ อ่า นี่ไง อ๋อ อิ่ม ไม่ใช่อะไร <laughs> นี่ไงมันจะได้โจมตีเพิ่มเติม แต่ตอนนี้น้องอิ่มมากคุณ เพราะฉะนั้น โห มากันแบบนี้อีกแล้วเหรอ สามพันเก้าร้อย แล้วนะคะ ตอนนี้ turn สุดท้ายของเราแล้วคุณ ถ้าเราไม่ลุยตอนนี้มันมันไม่ได้แล้วค่ะ ลูกเต๋ามันเหลือพอดี ห้าพัน คะแนน โอ้โห ไม่ได้ หกพัน หรอนาย <laughs> ต้องเอาพวกของเรียกลูกเต๋ามาเสริมนะ เทมาริอะไรแบบเนี้ยคุณ อดเล่นแล้ว จั่วการ์ดสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> ไม่มีอ่ะน้องซูกินเข้าไปลูก อ๋อมันอิ่ม อิ่มแล้วอะเคยะอ่ะนายเอาไป คือ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะยัดปากไปหน่อยนะ <laughs> อันนี้คืออะไรได้รับการรักษา จะตั้งสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเหรอ คือเป็นเป็นแค่คุณเคยะคนเดียวด้วยนะคุณ คือมันเป็นเฉพาะตัว คืออย่างน้องซูเมื่อกี้นี้ใช้ไปเรียบร้อยแล้วไง แล้วมันข้าม turn ไม่ได้ ไม่งั้นนะ เอาการ์ดฮิวได้อะข้าม turn โอ้โห ห้องแรกนี่แบบ เอ๊ะอยู่คนเดียวเลยนะ ถามจริงห้องแรกนี่คือตั้งใจเล่นปะเนี่ย <laughs> ห้องแรกแบบคะแนนไม่ไม่แพลตินัมอยู่อันเดียว ไม่เชื่อคุณดู <laughs> ห้องแรกคืออีกนิดนึงป้า <laughs> มันหนักหน่วงมันมันฮิวไม่ทันแหม เลือดมอนมันเยอะคุณ แล้วเราไม่ได้แบบชาร์จโจมตีแบบเบิ่มบัมเบิ่มบัมอะไรประมาณเนี้ยนะ เปลี่ยนตัวละครจะได้รับลูกเต๋า มันกำกับเราเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้รางวัลมาครบแล้วนะคุณ ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้วโห กลับมาอู้ฟู่อีกครั้งหลังจากจนแกบมาก <laughs> แกบเพราะอะไรเนี่ยแหละคุณ <laughs> หลังการ์ดหลังกระดานเนี่ยแหละค่ะ อืออันนี้ยังไม่ได้ซื้อแต่ไม่ซื้อแล้วนะ เต็มไปหมด <laughs> ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะสำหรับ part สอง ใครอยากเล่นก็สามารถตามเล่นแบบนั้นมาได้เลยคุณ แต่ว่า เออบางทีการ์ดมันจะไม่ขึ้นมือนะคะ คุณต้อง <laughs> คุณต้องแบบพึ่งพาดวงตัวเองนิดนึงเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ